สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพยอดไผ่หล้าอินสมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ถ้าแฟนพันธุ์แท้ต้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไป วันนี้สาระสำคัญคุยกันเรื่องของการรับรองนะ โดยเฉพาะเรื่องเอกสารสิทธิ์ รับรองโฉนดที่ดินของประชาชนในพื้นที่ ซึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับหลายแห่งก็รับรองไป เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนนะ แต่คนต้องการไปทำนิติกรรมสัญญา ก็แล้วแต่วัตถุประสงค์นะครับ แต่ทีนี้คำถามคือว่า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถที่จะรับรอง โฉนดที่ดินกรรมสิทธิ์ที่ดินเหล่านี้ได้หรือไม่นะครับ ผมต้องยกเอาหนังสือของกระทรวงมหาดไทยนะครับที่มท 0804.3/18327 เป็นหนังสือตั้งแต่วันที่ 30 กันยายน 2558 นะครับ มาพูดจากับทุกท่านและบางครั้งต้องอ่านเนื้อหาในหนังสือด้วยนะ เนื่องจากเป็นสาระสำคัญของเรื่องนี้นะครับ เป็นหนังสือเรื่องคือหารือเกี่ยวกับการออกหนังสือรับรองขององค์การบริหารส่วนตำบล มีไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ในเนื้อความของหนังสือบอกว่าตามที่จังหวัดสมุทรสงคราม ได้ขอหารือแนวทางปฏิบัติ เกี่ยวกับการออกหนังสือรับรองขององค์การบริหารส่วนตำบล ในการออกหนังสือรับรองกรรมสิทธิ์สิ่งปลูกสร้างในโฉนดที่ดินของประชาชนในพื้นที่ กรณีที่มีประชาชนในพื้นที่ตำบลบ้านปรกนะครับ หลายราย ได้ไปทำธุรกรรมเกี่ยวกับที่ดินที่สำนักงานที่ดินจังหวัดสมุทรสงคราม และสำนักงานที่ดินจังหวัดสมุทรสงครามได้แจ้งให้ประชาชนดังกล่าว ไปติดต่อองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านปรก เพื่อขอหนังสือรับรองเกี่ยวกับกรรมสิทธิ์สิ่งปลูกสร้างในโฉนดที่ดิน ว่าเป็นสิ่งปลูกสร้างประเภทใด และผู้ใดเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านปรก จึงได้หารือว่า กรณีดังกล่าวอยู่ในอำนาจหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านปรก และสามารถดำเนินการออกหนังสือรับรองได้หรือไม่เพียงใด ซึ่งรองปลัดกระทรวงมหาดไทย หัวหน้ากลุ่มภารกิจ ด้านพัฒนาชุมชนและส่งเสริมปกครองท้องถิ่น ได้เห็นชอบให้นำเรื่องนี้ เสนอให้คณะกรรมการพิจารณาร่างกฎหมายของกระทรวงมหาดไทยคณะที่ 1 พิจารณาอีกชั้นหนึ่ง และจังหวัดสมุทรสงครามได้มอบหมายให้ผู้แทนไปร่วมชี้แจง ข้อเท็จจริงแก่คณะกรรมการพิจารณาร่างกฎหมายของกระทรวงมหาดไทยคณะที่ 1 เมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 2558 นะครับ ทีนี้ใน หนังสือฉบับนี้นะครับกระทรวงมหาดไทยขอแจ้งผลนะ และการพิจารณาในเรื่องดังกล่าวดังต่อไปนี้ก็คือข้อ 1 บอกว่ากรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น มีความเห็นเรื่องนี้ว่า องค์การบริหารส่วนตำบลมีอำนาจหน้าที่ในการจัดบริการสาธารณะแก่ประชาชนในท้องที่ตามที่กฎหมายกำหนด ได้แก่พระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล 2537 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 6 2552 ตอนนั้นเพิ่งแก้ไขถึงฉบับที่ 6 นะครับ พระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 2542 และหน้าที่อื่นตามที่กฎหมายบัญญัติ ให้เป็นอำนาจหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบล เช่นตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร พ.ศ. 2522 มาตรา 21 ประกอบมาตรา 4 ที่กำหนดให้ผู้ใดจะก่อสร้างดัดแปลง หรือเคลื่อนย้ายอาคารต้องได้รับอนุญาตจากนายก องค์การบริหารส่วนตำบลในฐานะเจ้าพนักงานท้องถิ่น กรมส่งเสริมก็ปูทางมาอย่างดีนะครับ และยังอ้างถึงประมวลกฎหมายที่ดินในมาตรา 71 วรรค 1 ที่กำหนดว่าให้เจ้าพนักงานที่ดินเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่จดทะเบียนสิทธินิติกรรม เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ สำหรับอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่ในเขตท้องที่สำนักงานที่ดินจังหวัดหรือสำนักงานที่ดินสาขานั้น และตามมาตรา 74 กำหนดว่าในการดำเนินการจดทะเบียนสิทธิในนิติกรรมของ พนักงานเจ้าที่ตามมาตรา 71 ให้พนักงานเจ้าที่ มีอำนาจสอบสวนคู่กรณีและเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องมาให้ถ้อยคำและส่งเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องได้ตามความจำเป็นแล้วให้พนักงานเจ้าที่ ดำเนินการไปตามควรแต่กรณี ถ้ามีกรณีที่ควรเชื่อได้ว่าการขอจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมนั้น จะเป็นการหลีกเลี่ยงกฎหมายหรือเป็นที่ควรเชื่อได้ว่าบุคคลใดจะซื้อที่ดินเพื่อประโยชน์แก่คนต่างด้าว ให้ขอคำสั่งต่อรัฐมนตรี คำสั่งรัฐมนตรีเป็นที่สุด และตามกฎกระทรวงแบ่งส่วนราชการกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยพ.ศ. 2553 กำหนดให้กรมที่ดินมีภารกิจเกี่ยวกับการคุ้มครองสิทธิในที่ดินของบุคคล และการออกหนังสือแสดงสิทธิในที่ดินการให้บริการจดทะเบียนสิทธิในนิติกรรมเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ การจัดการข้อมูลสารสนเทศที่ดินโดยให้มีอำนาจหน้าที่ดำเนินการตามประมวลกฎหมายที่ดิน กฎหมายว่าด้วยการจัดสรรที่ดิน และกฎหมายว่าด้วยอาคารชุดดังนั้น เจ้าพนักงานที่ดินจึงมีหน้าที่จดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ สำหรับอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่ในเขตท้องที่สำนักงานที่ดินแห่งนั้น เจ้าพนักงานที่ดินมีอำนาจในการสอบสวนเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริง เพื่อประกอบการดำเนินการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ในที่ดินตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ โดยมีอำนาจสอบสวนคู่กรณีเรียกบุคคลมาให้ถ้อยคำ หรือส่งเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องได้ตามความจำเป็น การจดทะเบียนอันเป็นการกระทำเกี่ยวกับกรรมสิทธิ์ในที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ย่อมอยู่ในความรับผิดชอบของเจ้าพนักงานที่ดินในฐานะผู้มีหน้าที่จดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ตามกฎหมายดังกล่าว ทุกท่านครับดูกรอบสีเขียวนี่นะครับ ก็จะเข้าสู่สาระสำคัญแล้วนะ เป็นความเห็นของกรมส่งเสริมนะครับ ส่วนกรณีที่เจ้าพนักงานที่ดินจะให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นออกหนังสือรับรองกรรมสิทธิ์สิ่งปลูกสร้างในโฉนดที่ดิน ของประชาชนในพื้นที่นั้นเห็นว่า องค์การบริหารส่วนตำบลมีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับการอนุญาตก่อสร้างดัดแปลงหรือถอน หรือเคลื่อนย้ายอาคารหรือรับรองใดๆตามหลักเกณฑ์ วิธีการที่พระราชบัญญัติควบคุมอาคารพ.ศ. 2522 กำหนดไว้เท่านั้น ไม่มีบทบัญญัติตามกฎหมายที่กำหนดให้องค์การบริหารส่วนตำบลมีหน้าที่ เกี่ยวกับการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมเกี่ยวกับสิ่งปลูกสร้างในโฉนดที่ดินของประชาชนในพื้นที่ อันจะทำให้องค์การบริหารส่วนตำบลมีข้อมูล เกี่ยวกับผู้มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้าง ที่ดินที่จะสามารถตรวจสอบความถูกต้องหรือรับรองในข้อมูลนั้นได้ และเมื่อพิจารณาตัวอย่างของหนังสือรับรองให้องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านปรกทำการรับรองมีข้อความว่าเขาระบุให้รับรองตามนี้เลยนะครับ โฉนดที่ดินเลขที่จุดจุดจุดนะเลขที่ดินหน้าสำรวจเนื้อที่ตั้งอยู่หมู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัดซึ่งตามหลักฐานโฉนดที่ดินมีชื่อจุดจุดจุดเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ มีสิ่งปลูกสร้างอยู่ในโฉนดที่ดินแปลงดังกล่าวเป็น ก็จุดจุดจุดไข่ปลามาอีกนะครับแล้วก็วงเล็บว่าบ้านพักอาศัยคสลทาวน์เฮาส์อาคารพาณิชย์บ้านครึ่งไม้ครึ่งตึกนะครับเลขที่หมู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัด มีขนาดกว้างประมาณกี่เมตรยาวประมาณกี่เมตร ปลูกสร้างมาประมาณกี่ปีโดยเจ้าของกรรมสิทธิ์ในอาคารสิ่งปลูกสร้างเป็นของนายนางนางสาวจุดจุดจริงทุกประการ การรับรองข้อมูลดังกล่าวนี้จึงไม่อยู่ในความรับผิดชอบอันเกี่ยวข้องกับอำนาจหน้าที่ของ องค์การบริหารส่วนตำบลที่จะทำการรับรองได้เห็นไหมครับ รับรองยิบย่อยแบบนี้ถามว่าเราเป็นนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเราเป็นช่าง เราอยู่ฝ่ายไหนก็ตามจะรู้ไหมครับว่ากรรมสิทธิ์ที่ดินเป็นของใคร เอาต่อมานะ คณะกรรมการพิจารณาร่างกฎหมายกระทรวงมหาดไทยนะครับคณะที่1เมื่อกี้เนี่ยเป็นเรื่องของกรมส่งเสริมนะครับพิจารณาเห็นว่าตาม พระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล 2537 ไม่มีบทบัญญัติใด กำหนดหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลเกี่ยวกับการรับรองกรรมสิทธิ์สิ่งปลูกสร้าง ในโฉนดที่ดินไว้เป็นการเฉพาะ แต่กรณีดังกล่าวอาจมีกฎหมายบางฉบับกำหนดให้เป็นอำนาจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นการเฉพาะ ในการออกหนังสือของราชการหรือหนังสือรับรองไว้ในกฎหมายนั้นๆเช่น พระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย 2550 มาตรา 30 วรรค 3 กำหนดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เกี่ยวข้อง ออกเอกสารทางราชการของผู้ประสบภัยที่สูญหายหรือเสียหายเนื่องจากสาธารณภัยหรือประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา 74 กำหนดให้พนักงานเจ้าที่มีอำนาจสอบสวนคู่กรณีและเรียกบุคคลมาให้ถ้อยคำหรือส่งมอบเอกสารหลักฐานเป็นต้น ท่านดูกรอบสีชมพูนะ ส่วนกรณีการออกหนังสือรับรองกรรมสิทธิ์สิ่งปลูกสร้างในโฉนดที่ดินนั้นจะต้องพิจารณาว่าการออกหนังสือรับรองดังกล่าวเป็นไปตามบทบัญญัติใด ซึ่งหากไม่มีกฎหมายกำหนดไว้ก็อาจเป็นคดีพิพาท เกี่ยวกับลักษณะเป็นการสร้าง ขั้นตอนที่ไม่จำเป็นและสร้างภาระให้เกิดกับประชาชนเกินสมควรตามมาตรา 9 วงเล็บ 1 แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพ.ศ. 2542 เมื่อปรากฏข้อเท็จจริงตามตัวอย่างหนังสือรับรองที่ให้องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านปรก ทำการรับรองดังกล่าวข้างต้นมีทั้งการรับรองผู้ถือกรรมสิทธิ์ตามโฉนดที่ดินและสิ่งปลูกสร้างบนที่ดินแปลงดังกล่าวและตามที่ผู้แทนจังหวัดสมุทรสงคราม ที่มาจากสำนักงานที่ดินชี้แจงว่าวัตถุประสงค์ในการให้องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านปรกรับรองก็เพื่อ ให้รับรองแต่เพียงว่าบนที่ดินแปลงดังกล่าวมีสิ่งปลูกสร้างจริงหรือไม่และมีลักษณะแบบใด ส่วนไหนรับรองไม่ได้ก็ไม่จำเป็นต้องรับรอง เห็นว่าการให้องค์การบริหารส่วนบ้านปรกรับรองเช่นนี้สามารถกระทำได้เฉพาะข้อเท็จจริง มีสิ่งปลูกสร้างเท่านั้นส่วนกรณีกรรมสิทธิ์ในที่ดินในสิ่งปลูกสร้างเป็นไปตามกฎหมายอยู่แล้ว องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านปรกจึงไม่จำเป็นต้องรับรอง ซึ่งปลัดกระทรวงมหาดไทยได้พิจารณาแล้วเห็นชอบด้วยกับความเห็นดังกล่าวรายละเอียดตามที่สิ่งที่ส่งมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปใจความสำคัญก็บอกว่าการรับรองเรื่องกรรมสิทธิ์ไม่ใช่ หน้าที่อำนาจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับรับรองแต่เพียงสิ่งที่เป็นข้อเท็จจริงที่ปรากฏเท่านั้น ถ้าไม่จำเป็นนะครับเนื้อความที่เกินกว่ากฎหมายกำหนดอำนาจหน้าที่ ถ้าท่านรับรองไปก็อาจจะเป็นเรื่องพิพาทได้ในอนาคต ท่านนายกอบต.นายกเทศมนตรี ท่านปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระมัดระวังเรื่องนี้ให้ดีนะครับ เจ้าที่ผู้ปฏิบัติจะได้ไม่เดือดร้อนนะ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ